ถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ยเราปั๊มยากันเหรอปะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลถ่ายรูปหน่อย
ปั๊มยา ปั๊มยาดีกว่ามั้ง
ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินเฮ้ยคนพูดไทยได้ด้วยเหรอ
ได้ได้
คนพม่าครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ยไทยเลย
<laughs>
ซ้อมซ้อมอ่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายหมดเลยครับ
ตายหมดแล้วครับเหลือคนเดียวครับ
อ๋อ ไป เฮ้ยเดี๋ยวรอวงก่อนวะ กินยาดีกว่ากินยาดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ เหลือคนเดียวเลย
เฮ้ยใครใคร ใครรอดคนสุดท้ายมั้งที่หนึ่งเลยกินยากินยาเดี๋ยว
ตีพี่ ตี ตีพี่คนไทยหมดเลยเหรอ
คนไทยผมคนไทยครับ
เออครับ คนไทยทุกคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อดีนะ นี่ผมเล่นคนเดียวเลย
ออกมาคนเดียวเหรอ
ใช่
อืม
ไม่มีตี
อยู่ประเทศไทยเหรอ หรืออยู่
ใช่ครับ
อ๋อทำงานที่นี่ใช่ปะ
อยู่คนเทศ ยกนะ <laughs>
อยู่ประเทศที่อื่นใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่มินทายครับ
อ๋อที่อื่น
ถ่ายลกหน่อยถ่ายลกหน่อยเลย
เออ
โอเคโอเค
แม่งกลัวผม
ถ่ายลกหน่อย
บันทึกหน้าจอไว้อยู่
อย่างนี้ก็มี
ไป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 แล้วไปแล้วพี่
เคยได้มาได้มา
ไปแล้ว
เฮ้ยใครอยู่รอดสุดท้ายชนะนะเว้ย
เอ้า
เอาเพื่อนไปแล้ว